กระบะเข้าใหม่ครับ อัปเดตเลยนะครับ ยังไม่ติดจองสองคันนี้นะครับ แสนกว่าบาทกับสองแสนนะครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ ไปมีทั้งเกียร์ออโต้และก็เกียร์กระปุกนะครับ เปิดฝาเครื่องให้ดูแบบนี้คืออะไรครับ ไปตรวจสภาพรถแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรวจแล้วทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องแล้วทดสอบขับแล้วนะครับ เพิ่งจอดเมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่งจะจอดเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เงินสดเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่นะกระบะประมาณแสนห้าแสนหก จบคันนี้ได้เลยนะครับ D-Max นะครับ แคปน่าใช้เดิมๆสวยๆรถสวยมากนะครับ คันนี้รถเดิมสวยมากนะครับ เป็นตัวฝาทองนะครับข้าวหลามตัดเนาะคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่เปิดให้ดูแบบนี้นะครับ สดๆเลยนะครับ รถยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเป้ต้องเอาไปล้างสภาภาษีอีกนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จองให้ทันนะคันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ เอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนสบายนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ นี่เดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลย มีเล่มพร้อมโอนนะครับ มีเล่มพร้อมโอนพร้อมจบเลยนะครับ ทั้งสองคัน ใครสนใจทักหาโทรหาได้เลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล นะครับ สีน้ำตาลเข้มๆ คิ้วลงคิ้วล้อครบๆหล่องามมากนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถตำรวจนะ ตำรวจเขาใช้นะครับ เป็นรถบ้านเขาเองนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพาดูด้านในนะครับ ส่วนอีกคันครับ จะเป็น VIGO สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ตัวท็อปแบบนี้ ได้เกียร์ออโต้ สี่ ประตู คันนี้ก็รถบ้านครับ รถบ้านนะครับ เจ้าของเก่านะครับ ขับรถให้นายนะครับ คันนี้รู้ที่มาที่ไปเพราะอะไรครับ เพราะรู้จักกันนะครับ เพราะรู้จักกัน รู้ประวัติรถนะครับ ขับขับดีถนอมนะครับ คือรถเนี่ยเขาจะเป็นรถที่เอาไว้ขับนะครับ ขับไปหานายอะไรเงี้ยครับ ก็รถ อ่า เรียกว่าขับปกติ เครื่องแน่นเครื่องกริบเลย ดูแลดีมากนะครับ ดูแลดีนะครับ รถเนี่ยจะได้เบาะหนังนะครับ แล้วก็เพิ่งจะ อ่า เรียกว่า กำลังเอาไปหุ้มหนังนะครับ รถปี สองพันเก้า นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ รถก็เรียกว่าเอามาจากไฟแนนซ์เลยนะครับ เอาเขาผ่อนหมดแล้ว แล้วก็ไปรีไฟแนนซ์มานะครับ ก็จบได้เลยนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับ ปี สองพันเก้า จด สองพันสิบ นะครับ เกียร์ออโต้สวยๆเดิมๆครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัวท็อปนะ ตัวท็อปเครื่องเดิม สภาพที่สวยนะครับ มา เดี๋ยวไล่ตั้งแต่คันแรกนะ ดูสภาพรถเลยนะครับ ดูโครงทรงโครงสร้างกันนะครับ ตัวนี้นะ เครื่อง สองจุดห้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ แบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้ระบายความร้อนอย่างดีนะครับ เครื่องปกติ นะครับ ฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ ด้านหน้าคานหน้าก็ของเดิมนะครับ นี่คานหน้าของเดิมสภาพที่สวยนะครับ คอมแอร์ทำงานปกติหม้อนงหม้อน้ำไม่มีดันควันไม่ไหลนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบแบบนี้ แผ่นเพจครบๆเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะสภาพเดิม นะครับ สติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบเลยนะครับไอ้ข้อข้อควรระวังเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับสวยงามมากนะครับภาษีพรบไปต่อให้ครบนะครับต่อให้ครบถ้าอยู่ในระยะสามเดือนต่อให้ฟรีปีหนึ่งนะครับภาษีพรบนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยจริงนะครับนี่มีคิ้วล้อให้ครบนะครับชุดแต่งสวยๆยางโอตานินะครับปียี่สิบสองแม็กขอบสิบหก ระบบล้อระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ล้อหน้าดิสเบรกนะครับ ดูเลยครับนี่สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับมีกันสาดให้ด้วยนะครับมีกันสาดให้ด้วยนะครับชุดกันสาดมีครบเลยนะครับสวยจริงหล่อจริงคันนี้นะครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับกระจกนี่เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้า นะครับไฟเลี้ยวในตัวพร้อมคันนี้ขับปกติขับนิ่งเลยนะครับ ลูกค้าก็ขับมาจากเรียกว่าต่างนะครับต่างจังหวัดเลยมาจากสระแก้วนะครับมาจากสระแก้วนะครับคันนี้นะครับ ก็รถบ้านนำมาขายนะครับใครหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยคันนี้สวยจริงนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แม็กไลเนอร์สวยกริบเลยนะครับ รถตำรวจใช้นะครับไม่ค่อยจะบรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับขับไปทำงานกลับบ้านแค่นี้นะครับ อันนี้คือผมสอบถามประวัตินะครับของคนเรียกว่าคนคนขายเนาะก็คือถามหมดนะเพราะลูกค้าผมเองนะครับ เนี่ยแบบนี้เดี๋ยวพ่นให้ใหม่นะครับใส่กิฟเลยสวยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เก็บงานให้บางจุดเนี่ยเก็บให้นะครับ ตัวไฮเลนเดอร์นะครับ ของของเหลวจะจัดการให้เปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องห่วงนะรถของเป้ร้านสปาขัดสีเปลี่ยนของเหลวให้ครบวงจรอยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายเดิมนะครับแล้วดูตะเข็บท้ายโครงสร้างนะนี่ครับ ตะเข็บท้ายเดิมๆนะครับนี่ตะเข็บท้ายเดิมนะเห็นไหมครับนี่เดิมสวยเลย นะครับสภาพเดิมตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อเดิมทุกอย่างนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมครับนี่เดิมนะ เปิดฝาท้ายดูได้ครับรอยต่อตรงนี้ต้องเดิมนะครับนี่ซีลโอเคเดิมนะครับแบบนี้คือเดิมนะ เพราะว่าถ้าไม่เดิมนะครับมันจะเป็นมันจะมีรอยซีลไม่เหมือนกันนะครับนี่ฝาทงฝาท้ายซีลเดิมหมดเลยนะครับถ้าผ่านมือไปได้ก็ซื้อได้ครับ ไม่แต่คันนี้สวยจริงนะครับสวยจริงนะเครื่องนิ่งกริบเลยนะครับใต้ท้องใต้ท้องสภาพเดิมนะครับท่อเดิม นะครับแหนบ นะครับแหนบผ้านะแหนบผ้านะครับบรรทุกได้เป็นตันอยู่นะบรรทุกได้สบายเข้าแรกเข้าสวนได้เลยนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโคตรสวยเลยนะครับรถเพิ่งเข้านะ รถจะไม่เก็บงานอะไรเลยสวยมาก นะครับ ไฟเบรกโดยสามอยู่ตรงกลางกระจกของเดิมนะครับ อันนี้รถตำรวจใช้แน่นอนดูนี่ครับไอ้โลโก้ของโดดร่มอ่ะยังอยู่ครบเลย นะครับ หลังโครงหลังคา สวยๆนะครับ เปิดหูปะหูจับดูนะครับ ดูอะไรครับดูโครงสร้างสิครับ นี่โครงสร้างเนาะแกะให้ดูนะครับเม็ดอาร์สปอตเดิมๆนะครับเม็ดอาร์สปอตเดิมๆเลยนะครับ สวยกริบนะครับรถเกรด A เลยนะครับ ผมขอบคุณมากนะที่เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ ดูแลรถดีมากเลยนะครับ ชอบเลยของสวยแบบนี้นะครับ คนได้ไปเขาจะได้แบบใช้ได้ยาวๆนะครับ กุญแจก็แบบนี้ครับ นี่ดูดิดอกแท้ สองสามสี่ดอกสามดอกนะครับ แล้วก็สัญญาณการขโมยก็มีให้ถึงสามตัว คุ้มมากนะครับ สมกับแล้วที่เจ้าของเก่าเป็นตำรวจนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ นี่กระจกเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าระบบล็อกใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้านะครับ คุ้มมากๆคันนี้ใครได้ไปนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าไม่มีแล้วนะครับ ราคานี้ครั้งก่อนใครพลาดรีบทักหาโทรหาเป้ด่วนๆตอนนี้เลยนะครับ อ่าสตาร์ทปกตินะครับ รอบเครื่องปกติความร้อนไม่ขึ้นสภาพสวยเดิมนะครับ ไมล์สองแสนสองหมื่นครับทักหาเป้ด่วนๆตอนนี้เลยนะครับ นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ
ผมไปเจอมาเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็ต้องเห็นใจ
อ่า
มาเลสกาส่วนหนึ่งคือ
ใช้ได้ปกตินะครับไฟขอทางอยู่ครบ ใช้งานปกติทุกอย่าง นะครับ นี่ทุกอย่างเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์เย็นฉ่ำปรับได้สี่ระดับ สวยงามนะครับ สภาพเดิม มีกระปุกห้า speed เบรกมือ manual แบบนี้ นะครับ อ่าเซ็นเซอร์ประตูใช้ได้ครบเลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอาไปคือใช้ได้เลย นะครับนี่เปิดไฟ เปิดไฟให้ดู นะครับ นี่ให้ดูไฟไฟดาวไลท์ไฟสองแผนที่ก็ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ สวยจริงนะครับ อ่ะไปดูห้องเครื่อง นะครับ ฟังเสียงเครื่องไปทีละคัน นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ฟังเลยครับนี่เครื่องปกติเลย Isuzu I-TEQ สองจุดห้า ดี ดี ไอ Turbo Intercooler Intercooler นะครับ อาวุธพานทำงานปกตินะครับแบตเตอรี่อย่าเช็คให้ดูให้นะครับ แล้วก็คันตรงคันหน้าเดิม สภาพสวยงาม นะครับ สภาพสวยเลย เครื่องเดินนิ่งเงียบปกติใช้งานยาวๆนะครับ อ่ามากันต่อที่ VIGO ครับ เมื่อกี้ฟังตัวเครื่องของ D-Max แล้วเนาะมาดู VIGO สี่ประตูออโต้ครับ สีบรอนซ์ทอง นะครับ สวยๆแบบนี้ตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ตัว G ตัวท็อปนะครับ แม็กสวยๆยางใหม่ๆนะครับ ถ้าคุณเห็นแม็กแบบนี้คุณรู้เลยว่าเจ้าของเก่านะครับโคตรรักรถนะครับ โคตรรักรถเลยนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแม็กอย่างแพงนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับนี่ขอบ สิบแปด นะ สภาพเดิมนะครับ ยางกู๊ดไลท์ด้วย นะครับยางปี ยี่สิบสี่ เพิ่งเปลี่ยนมาเลย ยางปี ยี่สิบสี่ เพิ่งเปลี่ยนมาให้ครบนะครับ เปลี่ยนมาสี่ล้อแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูกันครับด้านหน้านะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆสภาพสวยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สอง สองล้อคู่หน้านะครับ เครื่องใหญ่เครื่องโตนะครับ แรงม้าเยอะ torque ดีนะครับ เครื่อง ดี โฟร์ ดี แบบนี้ แล้วก็แผ่นเพจอยู่ครบครับ นี่แผ่นเพจแผ่นเดิมนะครับ สภาพสวยงามนะครับสติกเกอร์ต่างครบเลย สวยเดิมคุ้มครบครับ นี่ฝากระโปรงเดิมสภาพสวยงามนะครับซีลเดิมหมดเลยอ่ะ มาดูกันต่อนะครับรอบคันนะครับคันนี้เป้เก็บงานให้นะครับเก็บงานให้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งสองคันเขียวเก็บงานให้ นะครับ เคลลี่บอยมีให้ครบด้วยถ้าไม่เอาบอกได้อยู่ถอดออกให้ นะครับ หูจับเป็นโครเมียมนะครับเปิดดูด้านในคือเบาะเป็นเบาะหนังนะแต่ว่าเอาไปทำอยู่นะครับเบาะหนังไปหุ้มใหม่อยู่นะครับมันมีรอยแตกนิดนึงเป้เอาไปหุ้มใหม่เลยนะครับจอ Android นะครับแอร์ปรับได้สี่ระดับเย็นๆสวยๆครับรถเครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับ สปอตเป็นอาร์คโครงสร้างดูเลยครับนี่เดิมๆนะครับ สภาพเดิมเป็นอาร์คชัดเจนนี่ครับเดิมแท้แน่นอนแบบนี้นะครับรีบทักหาโทรหาเป้เลยนะครับ แนะนำว่าให้รีบโทรมานะครับไม่งั้นติดจองแน่นอนนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยสวย นะครับใช้คำว่าสวยเลยนะครับ สวยงามนะครับนี่สีเท่ากันทั้งหมดนะ กระบะดีเซลนะครับนี่ฝาถังเห็นไหมเขียนว่าดีเซลอยู่ห้ามเติมผิดนะครับ ห้ามเติมผิดนะ ด้านท้ายนะครับมีกันชนให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับกันชนมีครบ สภาพพร้อมๆนะครับตัวจี้ มาดูด้านท้ายจุดสำคัญที่ควรดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตะเข็บครับรอยต่อรอยพับชัดเจน นะครับชัดเจนนะ ซ้ายขวาเดิม นะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ซี อาร์ ซี แอล เอ อาร์ แอล แอล เนี่ยเอตาปั๊มเนี่ยอยู่ครบนะครับนี่ เอ อาร์ นะครับเดิมรถสวยครับ ไม่มีชนท้ายนะครับเดิมเหมือนกัน อ่ะคันนี้ใครหาอยู่นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เงินสดจบได้เลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องกันนะครับมันมีเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับนี่ระบบการขโมยมีครบนะครับง่ายๆครับบิดกุญแจ สตาร์ทติดเลยทีเดียวนะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ ดี สาม ดี สอง เกียร์ low มีครบหมดเลยนะครับ แอมหนึ่งตัวนะครับจอมีครบแบบนี้นะครับ ไมล์สองแสนสามหมื่นโลนะครับ เครื่องนิ่งปกติเลยเครื่องนิ่งกริบเลยนะครับสวยมากนะครับมาฟังเสียงเครื่องกัน มาฟังเสียงเครื่องครับนี่เครื่องปกติเดินปกติเลยนะครับ เอาฟังเสียงเครื่องครับ อ่าเป็นไงครับนี่เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับหม้อพักหม้อน้ำนะครับ ท่ออินเตอร์ต่างๆน้ำมัน power ทุกอย่างอยู่ครบตามระดับนะครับ เฟรมเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบนะครับไม่เคยชนนะนี่เดิม ซีลขอบเดิมหมดเลย นะครับ หัวนงหัวน็อตแก้มเดิม นะครับเครื่องเดิมสภาพสวยนะครับ ตาปงตาปั๊มอยู่ครบนะครับนี่ตาปั๊มอยู่ครบนะสวยงาม นะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับนี่อยู่ครบเช่นกันนะอ่ะใครสนใจรีบทักหาโทรหาเป้เลยนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับรีบทักหาโทรเป้โทรหาเป้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ มีทั้ง สี่ ประตูออโต้แล้วก็แคบยกสูงเกียร์กระปุกนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ ดีแม็ก ครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล หรือจะเอานะครับแคบไอ้สี่ประตูออโต้ตัวเตี้ยนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ตัวท็อปแบบนี้ครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดนะครับ พร้อมจบทันทีนะครับ โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ โทรมาหาได้เลยนะครับ พร้อมรับสายอยู่ รอรับสายอยู่ แอดไลน์มาทักมาได้เลยด่วนๆนะครับ เพราะบอกเลยว่าไม่นานติดจองแน่นอนนะครับ วันนี้เป้ฝากไว้ด้วยนะครับ กระบะสวยแบบนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมอย่าลืมทักมาโทรมานะครับ ผมสวัสดีครับ